สวัสดีค่ะมารับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการจากทางสถานีค่ะ แม่ทัพภาคที่สี่แจงรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุพื้นที่ยะรังปัตตานีแล้วสั่งเร่งติดตามอย่างใกล้ชิดขณะที่อาการเด็กน้อยปลอดภัยออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ว แม่ทัพภาคที่สี่แจงรู้ตัวกลุ่มก่อเหตุพื้นที่ยะรังปัตตานีแล้วสั่งเร่งดำเนินติดตามอย่างใกล้ชิดขณะที่อาการเด็กน้อยปลอดภัยออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วความคืบหน้าเหตุคนร้ายยิงปะทะกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอสขณะตรวจพื้นที่เขตเทศบาลตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้แม่ทัพภาคที่สี่สั่งเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วเบื้องต้นรู้ตัวแล้วว่าเป็นกลุ่มใด ขณะที่อาการเด็กน้อยปลอดภัยออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดโดยแพทย์ยังไม่สามารถผ่าตัดสะเก็ดระเบิดออกจากปอดได้เนื่องจากเด็กยังเล็กมาก เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลโทสารติดสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่เดินทางเข้าเยี่ยมอาการผู้ได้รับบาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลปัตตานีประกอบด้วย สิบตำรวจโท อิสมาเอนจิตหลัง สิบตำรวจตรีธนทัศน์โชคมาก สิบตำรวจตรีทวัฒน์เซนฤทธิ์และเด็กชายดานิชฮาเฮาะโดยเฉพาะเด็กชายดานิชฮาเฮาะซึ่งขณะนี้ได้ย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักรักษาตัวยังห้องพิเศษอาการโดยทั่วไปยังคงอาการซึมและร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลาสำหรับสะเก็ดระเบิดที่ฝังอยู่บริเวณปอดนั้นแพทย์ผู้รักษาแจ้งว่าจะต้องให้เด็กโตกว่านี้จึงจะสามารถผ่าตัดนำเอาเศษสะเก็ดออกมาได้เนื่องจากเด็กยังอายุน้อยมากโดยแพทย์จะประเมินรักษาเป็นระยะต่อไปส่วนความคืบหน้าคดีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่กล่าวว่าได้พูดคุยติดตามคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างใกล้ชิด จากพยานหลักฐานซึ่งมีพอสมควรสามารถขยายข้อมูลไปสู่ความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้ก่อเหตุได้คาดว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่เคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอยะรังและอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีอยู่ระหว่างการตรวจสอบให้มีความชัดเจนและต้องดำเนินการอย่างละเอียดรัดกุมการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจภาคประชาชนจากนี้จะต้องพลิกแพลงปรับเปลี่ยนแผนการทำงานไม่ใช่วิธีเดิมๆทั้งนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียชีวิตและขอให้มั่นใจ เจ้าหน้าที่รัฐ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้อง จะช่วยเหลือเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ดีที่สุด และสิ่งสำคัญขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ให้เจ้าหน้าที่รัฐ หากพบสิ่งผิดปกติก็ให้ช่วยแจ้งโดยทันที เพราะการสูญเสียไม่ใช่เกิดเฉพาะกับตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้น แต่ยังกระทบเป็นบุคคล ประชาชนผู้บริสุทธิ์ อย่างกรณีนี้ผู้ได้รับผลกระทบเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสา